เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละครสองทุ่มตอนภูตพิศวาสตอนที่สอง จอมมารร้ายควบคุมผีมีค่าทาสบริวารดารดาษขาดสองท่อนเป็นผีไงหน้าเละเละหนอนเชชอนเอฟเฟกต์หนังดูปอนปอนดูโซมโซมร้องเรียกหาอีผีดาวมาบัดนี้เรียกหลายหนห้าสิบทีพายุโหมโกรธจะโกรธเรียกไม่มาไร่มนโอมก็ไร้ผลใช้อาคมไม่ได้ความผีชื่อแสก็แสเสือกนำเสนอว่าข้ารู้ข้าเคยเจอเคยไต่ถามว่าอีดาวหลงรักชายแล้วหนีตามรักต่างภพสุดจะห้ามสองวิญญากามเทพแผลงสอนรักสอนคิวปิดสองชะตาก็แนบชิดนะนายจ๋าอีแสรู้อีแสเห็นมันจ้องตากับมารุตแล้วหอบผ้าหนีตามกันไอ้จอมมารชื่อว่าใหญ่ร้องอุตะอีผีดาวใช่ผีกะมันข้ามขั้นเป็นผีดิบเสือกแหกคอกต้องลงทันไปลากตัวล่าพวกมันฟันให้ตายสัปเหร่อคือลุงอินคิ้วกระตุกมันมาแน่มาบุกรุกไอ้ผีร้ายรีบสั่งดาวไปซ่อนตัวอันตรายส่วนมารุตอยู่เคียงกายข้างๆลุงแล้วก็เริ่มพิธีการล้อมสายสิญจน์อยู่ในบ้านอยู่ในถิ่นพร้อมถลุงผีอีแสโผล่หน้าต่างหน้าเหมือนยุงผิวปุปะนุ่งผ้าถุงเป็นสตรีแต่เห็นแค่หน้าใหญ่ยักษ์เท่าหน้าต่างมาครวญครางมาหลอกล่อขอขยี้ตาปูดโปนฟันโยเยร้อยราคี น้ำเหลืองโซมเหม็นสิ้นดีผีโลโซ อาจารย์อินหรือลุงอินเคยบวชเรียนเป็นพระอินเคยหมั่นเพียรจนได้โล่อภิญญาญาณวิเศษท่องพุทโธ คนมีของคนมีโล่มีกำบัง ไม่แน่ใจว่าเป็นศิษย์วัดท่าไม้ที่เล่นของดังกระจายตะกรุดฝังณหน้าทองสาลิกาแบบเวอร์วัง ดูชะตาดาราดังไปเยี่ยมเยียนไม่แน่ใจมวยสากลหรือมวยวัดที่แน่ๆผีไม่กัดสวดไม่เพี้ยนแม่นทุกบทมนต์คาถาปักธูปเทียนไร่พระเวทผีที่เฮี้ยนต้องครวญครางทีเด็ดคือควายธนูสู้ด้วยเขาส่งไปสู้ผีเริ่มเห่าโดนขัดขวาง ควายขวิดรัวผีโดนแทงโดนนั่งยางควายเหยียบผีสลายร่างหยุดสร้างกรรมแล้วลุงอินสัปเหร่อก็ชนะมารุเทโอธรรมนั้นเลิศล้ำในฉากนี้มีตลกมานั่งอำนามสุคนหนวดดำดำมายืนงงอันสุคนแท้คิ้วเหลี่ยมหนวดสี่เหลี่ยมจากตลกผลงานเยี่ยมกลายเป็นสงฆ์เป็นตลกอันดับหนึ่งใช่ตัวโกงชีวิตจริงสุคนปลงในบ้านปลายจากโรงหนังข้ามไปนั่งอยู่ในโบสถ์กลายเป็นพระละโลภโกรธสวดมนต์ร่ายเกร็ดชีวิตตลกดังหากสนใจ สืบค้นเองจากหนังไทยในวันวานเอากลับมาที่พิธีไล่ผีหลอกผีอีแสแสนกระจอกหนีกลับบ้านส่วนไอ้ใหญ่จอมมารร้ายปวดกบาลลงเล่นเองขับรถผ่านพระอุเทน ก็แวะทักหลวงพี่ครับรับเงินไหม จะทำบุญจะแวะใส่กล่องเหม็นๆได้ข่าวว่ามนุษย์นั้นชอบก่อเวรแม้บวชพระก็ไม่เว้นหิวยอดบุญกล่องที่ขอให้ได้รับสมบัตินั้นแปลกประหลาดโดนคนหยันยิงกระสุนบักสนที่บอกไม่ไหวปฏิกูลพระอุเทนบาปหรือบุญที่ทำมาไอ้จอมมารแวะถามพระถามเจ้าที่พอมองเห็นสองโยคีก็ผวา ว่าตัวกูถึงเป็นมารราวราชาเห็นโยคีก็ขอลาจรลีมาโผล่ที่บ้านมารุดฉากหน้าต่างควายธนูยืนขาถังไม่วิ่งหนีขวิดอีกแล้วไอ้จอมมารสิ้นชีวี ควายไม่โง่ควายไล่ผีนั้นมีจริงดาวรอคอยวันที่ได้อิสระสมใจแล้วไร้ภาระนะแม่หญิง เหลือพิธีการปลุกเสกผีเป็นลิง ไม่ใช่สิผีเป็นหญิงมีหัวใจ ไม่ต้องลอยแบบกระสือแบบกระหังส่วนลุงอินก็มานั่งเช้ายันสายสวดปลุกเสกผีเป็นคนกูตกใจ คือเก่งแท้มันคลับคล้ายนางมนโท สัตว์เพศเมียไปเลียนมล้มตาตั้งเจ้ากบน้อยเลือดเกรอะกรังอย่าโมโห สละชีพเพื่อเตือนภัยอันใหญ่โต กลัวฤาษีจะหัวโนโดนทำลายหากมากินนมผสมเจือยาพิษผู้มีคุณตายสนิทรับไม่ได้เจ้ากบน้อยแดกนมพิษตายเป็นตายก็นอนอืดร่างสลายกบใจงาม อันความดีก็ตอบแทนด้วยความดี ฤาษีสวดชุบชีวีไม่พูดพร่ำสวดสวดสวดอ้อนวอนเทพใช่มนต์ดำซากกบน้อยก็ไร่รำเป็นสตรีงามแค่ไหนก็แค่มีผู้ชายแย่งมีหลายผัวโดนจัดแบ่งโดนขยี้คลอดลูกยักษ์มาสามหน่อสามชีวีหนึ่งสีดาสีเทวีขององค์รามแม่และลูกเกือบมีผัวคนเดียวกันนั่นก็คือทศกัณฐ์ยักษ์รุ่มร่ามยี่สิบมือเสือกเปื้อนเลือดไอ้บ้ากามช้างก็เอาไม่หักห้ามหำจันไร หากแม่งมาเกิดยุคนี้มีข่าวแน่ยักษ์ล่อปลาเอาจูใหญ่ใหญ่ทำไหว ทิ้งลูกสาวคือสีดาอยากให้ตายคนทิ้งลูกสร้างกรรมใหญ่บาปย้อนมา เอากลับมาที่พิธีชุบชีวิตเพชรรางามวิจิตรยืนแก้ผ้าอีดอกเอ้ยปลุกเสกเสร็จราวดาราผิวขาวผ่องเห็นแค่ขาจะบ้าตายถ่ายครึ่งท่อนกันทำไมผู้กำกับยกกล้องขึ้นกูด่ายับรับไม่ได้พ่อตบหัวไอ้ลามกผู้หญิงอายเรื่องมุมกล้องส่องขึ้นไปก็ตายดีนั่นนางเอกระดับชาติโป๊ไม่ได้เห็นแต่น่องดีแค่ไหนแล้วไอ้ผีโอ้ยพ่อจ๋ายายตัวร้ายโผล่หลายทีว่ายในน้ำสายนาทีสีคงคาช่างมันเถิดสรุปว่าผีแปลงร่างมีเลือดเนื้อโอ้นวลนางอวดมังสานางสาวดาวก็สมรักแสนล้านลาจูบมารุดเรียกผัวขาฟ้าคะนอง ฝนก็รั่วยั่วกันไปยั่วกันมาฟ้าก็ผ่าฝนเทมาท่าฉลองเรือก็โยกคลื่นก็ซัดน้ำก็นองอัศจรรย์ผีเสือกท้องอย่างว่องไวแม่ตบหัวไม่ใช่ผีเป็นคนแล้วเออลืมไปกูแค่แซวหยุดสงสัยส่วนตัวร้ายชื่อบุหงาด่าอย่างไวก็มาแย่งสามีไปเพื่อแต่งงานอุปสรรคจากเมียแรกเป็นเมียลับผัวแอบกินทั้งสองตับไม่กลับบ้านพี่อ้อยขาพี่ฉอดขาดาวร้าวรานผัวโดนของผัวเดินผ่านกลับหมางเมินหนังครึ่งหลังเสือกกลับกลายเป็นดราม่าเป็นหนังผีครึ่งเดียวจ้าหน้าขัดเขินกูนั่งหลับดูไม่จบพ่อจำเริญผลสุดท้ายมรุตเดินมาหาดาวแม่ก็รักดาวคนดีเอ็นดูมากเพราะดาวนั้นแสนน่ารักไม่สามหาวส่วนบุหงาร้องแวดแวดแม่เหม็นคาวแรดเกินเบอร์แถมยังห้าวราวนักเลงแม่ปลุกกูหนังจบแล้วแต่งกลอนได้ตายห่าแล้วทำยังไงแม่เสือกเร่งมั่วสิกูฉากดราม่าไร่บรรเลงกูมั่วเลยอย่าเครียดเคร่งหรือแดกดันไม่ตรงฉากไม่ตรงเรื่องแต่งข้ามข้ามอ้าวอย่าบ่นนี่แต่งตามที่กูฝันเรื่องคร่าวๆประมาณนี้อยากรู้ทันอ่านนิยายบทประพันธ์ระพีพรเขาคือใครระพีพรค้น Google โอ้แม่เจ้าหน้าสรรเสริญแต่งเรื่องหลอนสองห้าศูนย์ห้าแต่งเรื่องนี้ประทานพรสองห้าศูนย์เจ็ดเกิดละครหลอนวิญญาสองห้าหกห้ากูเพิ่งดูเพิ่งได้เห็นหกสิบปีที่ว่างเว้นได้ศึกษาในหนังนี้ยามใช้เบี้ยใช้เงินตรามีแบงค์หนึ่งและแบงค์ห้าเป็นใบใบแบงค์หนึ่งบาทและห้าบาทโดนยุบทิ้งแต่ในหนังยังอ้างอิงยังใช้ได้เรือสองบาทข้าวห้าบาทนะคนไทยยุคถนอมยังเป็นใหญ่ยังครื้นเครงยามดูหนังให้เทียบเคียงเรื่องพศ ในหนังนี้ยังมาจ้อคดีเจ๋งนั่นก็คือฆ่ายัดหีบของบุญเพ็งฉากล้อต๊อกเอานักเลงมาบรรยายว่าตนชื่อศรีบุญเพ็งเป็นหลานปู่ปู่บุญเพ็งต๊อกเชิดชูต๊อกกราบไหว้ พ่อของต๊อกชื่อเพ็งฝิ่นเอาเข้าไป สังฆทานฝิ่นบ้องใหญ่ใช้ทำบุญณหน้าทองสาลิกาเรื่องจิบจิบล้อต๊อกเก่งสิบเต็มสิบดูวุ่นวุ่นหลอกหาเงินกับความเชื่อและขายบุญพระอุเทนอย่ามาจุ้งเรื่องสายดำท่านเป็นพระอย่าเสร่อมาเลียนแบบนี่หมอผีใช่อีแอบสะพายย่ามพระอุเทนกล่องทำบุญชักลุกลามวัดท่าไม้อาจล้มตามสองโยคี พระอุเทนโดนจับผิดสิบผิดมากพระโดนลากมาลำบากโดนขยี้พระอุเทนรอดไม่รอดใจไม่ดีล้อต๊อกบอกอย่าไล่ผีนะอุเทนแย่งอาชีพของหมอผีพระหรือแพะผมบนหัวปานถั่วแระจงละเว้นผมยาวแท้โกนด้วยพระหัตถ์บำเพ็ญเหมือนจิกโกผมโคตรเด่นผมโคตรยาวไปยืมช่างของหน่วยงานเก้าศูนย์สี่ตัดสั้นมากหั่นเกสีหนาวจะหนาวพระดูไว้ล้อต๊อกเตือนวางถุงกาวเลิกเสียเถอะการมอมเมาเหล่าญาติโยมเลิกเสียเถอะการตั้งตู้บริจาคเลิกเสียเถอะความโลภมากไม่เหมาะสมสติกเกอร์หากศักดิ์สิทธิ์นะคุณโยมติดเครื่องบินจะโต้ลมไม่โหม่งดินติดมอไซค์แม้ยกล้อห่อเหมือนม้าสติกเกอร์กันล้อหน้าสะบัดดิ้นติดล้อหลังเหล่าเด็กแว้นยิ่งจะฟินติดเบาะรถเฝ้าพระอินทร์อย่างแน่นอนติดฮอนด้าหาพระยมหาพระยศติดเบนลี่ไม่สลดขาดสองท่อนแค่ติดไฟสามสิบล้านแค่เงินทอนเผาวอดหมดอนุสรณ์ของคนรวยติดโคบอลเรือยนต์เก๋เท่สุดๆไม่ตกน้ำหัวไม่กุดพระมาช่วยอันคนดีไม่ตกน้ำพระอำนวยนอกจากว่ามีคนช่วยโยนลงไป นอกจากว่าจะรวมหัวร่วมกันฆ่านอกจากว่าจะมอมยาเกินแก้ไข หากศีลขาดเมาสุราร่ำเมรัยกลิ่นเหล้ายาจะขับไล่เทวดาคบคนพาลปอจะพาไปหาผิดคบโรเบิร์ตอย่าสนิทจะโดนล่าเพื่อนมีน้อยอย่างฮิปโปและแอนนา มีไม่มากแต่มีค่าต่อจิตใจ ที่พูดมาคือคำสอนของล้อต๊อกเตือนอุเทนหยิกแกมหยอกอย่าสงสัย ภูตพิศวาสฉากหมอผีหนวดไฉไล คือป๋าต๊อกใช่ดาวร้ายดัสกร หนังเรื่องนี้มีการสร้างหลายสำนัก หลายยุคมากหลายตำหนักรักหลอนหลอน คนรักผีการดูดเลือดโอ้ละคร จบไปก่อนเรื่องบทกลอนแต่งเสียยาว มีการใส่ข้อมูลใหม่ปีหกห้า ผสมโรงคนแต่งบ้าไม่ตาขาว จะใครล่ะก็กูเองมุกแพรวพราว สมองรวนแต่งเล่าข่าวประชดคน ยามเป็นผีเขาว่าเห็นรู้ทุกอย่าง เรื่องบนเรือยากปล่อยวางคนสับสน ยองยงฉี่กุลสตรีไม่ขอทน ท้ายเรือจมน้ำก็ล้นท่วมขึ้นมา ล้อต๊อกบอกอีแซนต้าบ้าไปแล้ว ยืนไม่ได้อีหนวดแมวตกน้ำท่า ล้อต๊อกบอกแม่ย่านางเขาฝากมา สองโยคีมีปัญหาระยะยาว จบตอนภูตพิศวาสตอนที่สอง
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี